อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Black survival นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครของว่าเอ้ยเราเก็บม้ามันได้เท่าไหร่กันบางทีเป็นคู่มือของแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าบางคนที่อาจจะไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเราตีกี่ที เราจะได้มานั้นเว้ยว่าเราอยู่ที่ม้าดีเราจะไปดีบวก เราต้องตีกี่ครั้งหรือครับของเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในตอนนี้นะครับว่า ยังไงก็ถ้าหากผมไอบ่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเป็นภูมิแพ้ด้วย <laughs> อะไรด้วยอากาศมันหนาวทำให้ ผมไอบ่อยแต่ก็ผมก็จะพยายามไม่ไอบ่อยได้เองนะครับยังไงก็ ผมครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับถ้าปกตินะครับ เลเวลที่มันเพิ่ม max level ครับแต่ละตัวละครครับ ก็มันจะบวกตามที่ค่าประสบการณ์ครับโดยที่มันจะบวกทีละ5ก็คือถ้ามันจะไปเลเวล2นะครับก็คือ5แล้วก็บวก1ของตามเลเวลปัจจุบันนั่นเอง ส่วนเวล2จะไปเวล3ก็คือ2บวก5มันก็จะประมาณนี้โดยที่ค่าประสบการณ์ที่จะได้ก็คือ1คือการค้นหาทุกครั้งที่การเดินครับการค้นหาก็คือจะบวก1 <coughs> ส่วนการโจมตีปกติฝั่งตรงข้ามก็คือ โจมตีปกติฝั่งตรงข้ามทั่วไปนะครับก็จะบวก1กันแต่การค้นหานั้นก็คือจะเป็นแบบเหรียญ EXP อ่ะที่เราค้นหาอยู่ดีมันก็จะมีเหรียญ EXP เด้งขึ้นมานั่นคือบวก1นะแต่ถ้าหากเจอของก็คือมันก็ไม่ได้บวกนะครับ แล้วก็การ craft item การ craft item ก็สามารถได้ EXP เหมือนกัน ก็คือ1ถ้าเป็น craft ของ tier เขียวอ่ะคุณจะบวก1 craft ของ tier ฟ้าจะบวก2 craft ของ tier ม่วงคุณก็จะบวก3ครับแล้วก็ craft ของ สีทองครับก็จะบวก4รวมไปถึงการฆ่าสัตว์ป่านะครับก็จะเป็นพวกอีกาค้างคาวแล้วก็พวกนก ค่าประสบการณ์ก็จะบวก1ส่วนพวกหมากับสุนัขนะครับก็จะบวก2ส่วนพวกหมีกับกอริลลาหรือพวกลิงจะบวก3กัน ส่วนพวกค่าเจ๊เขียวกับไอ้พวกด็อกเตอร์นะครับเจ๊เขียวอ่ะจะบวก5ส่วน ด็อกเตอร์ที่อยู่ตรงศูนย์วิจัยก็จะบวก15แล้วก็ถ้าหากฝ่ายคุณอ่ะฆ่าฝ่ายศัตรูได้นะครับ มันจะรับประกันเรื่องการบวก3ครับแล้วก็จะบวกตามแล้วก็จะทับ1แล้วก็บวก ตาม max level ของฝ่ายตรงข้ามหารด้วย5สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอะเลเวล10แล้วก็ บวก3เสร็จปุ๊บแล้วก็แยกกันต่อแล้วก็ บวก10หาร5ก็จะบวกก็คือ2ก็คือ3บวก2นั่นเองครับประมาณนี้ นี่คือหลักการของว่าเฮ้ยเลเวลเราจะขึ้น เท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้มันตันแค่18และเมื่อคุณถึงเลเวล แล้วก็ถ้าหากเมื่อคุณถึงเวล18นะครับ แล้วก็จะบวกค่าสถานะให้ค่ามันกับไอ้นี่ด้วย โอเค เรามาดูอันอย่างที่2ครับ อย่างที่2ก็คือค่าความชำนาญหรือเขาเรียกว่า mastery เฮ้ย บางทีว่าไอ้คุณตีอ่ะมันจะได้เท่าไหร่เว้ย บางทีเขาอาจจะเล่นเร็วแบบว่าตั้งแต่มา F มาระดับต่ำสุดเว้ย ก็คือว่าเอ้ยเราเล่นมาระดับต่ำสุดอ่ะ เราจะตีกี่ทีจะขึ้น เรื่อยๆ นี่คือของทาง Official ของ Black Survival ที่เขาทำตารางมาให้แล้วครับ ว่า Lord Mastery อ่ะ จะขึ้นแต่ละมาอ่ะเท่าไหร่ครับ มีตั้งแต่ F F ไป E ก็คือ 5 E ไป E บวกก็คือ 5 ส่วน <coughs> E บวกไป D ก็คือ 5 ส่วน D ไป D บวกก็คือ 6 แล้วก็ D บวกไป C ก็คือ 7 ครับ แล้วก็ C ไป C บวกก็คือ 8 C บวก ไป B ก็คือ 10 B ไป B บวกก็คือ 11 B บวกไป A ก็คือ 12 A ก็คือ 13 A บวก A ไป A บวกก็คือ 14 แล้วก็ S ไป S S ก็คือ 15 มันจะประมาณนี้ แล้วก็ยิ่งเราเพิ่ม มาร์มากขึ้น อัตราการเพิ่มของ status เรื่อง Attack ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นจะมีแค่2มาร์เท่านั้นครับ คือมาร์ S กับมาร์ ISS ครับ ที่จะได้ buff ของค่าเจาะเกราะ ตั้งแต่ F ถึง A A บวกจะไม่ได้ buff ค่าเจาะเกราะนะครับ มีแค่2อันครับ แล้วก็จะได้ แล้วก็ยิ่งเพิ่มมามากขึ้นก็จะได้ยิ่งเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง นี่คืออัตราการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความแม่นยำนะครับ โอเค แล้วก็จุดสนใจนะครับก็คือถ้าเราขึ้นมา Double S นะครับ เราจะได้รับสถานะอันนึงครับ ที่มีชื่อว่าถ้าเราตี3ครั้ง เราจะได้ buff Attack ของตัวละครถาวรบวก1ครับ ยิ่งตี3ครั้งก็บวก1ของตัวละครนะครับ มันไม่ใช่บวก item นะ แต่ว่าบวกตัวละครนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าหากคุณโดนพวกไอโชจิตีอ่ะ มัน ไม่ลบ buff นะครับ มันตีได้เก็บได้ปกติ เพราะว่าโชจิบอกว่าเรื่องมาเท่านั้น คือบอกว่าคุณจะไม่ได้รับค่าประสบการณ์ mastery แต่ไอ้ buff Double S เนี่ย มันคือ buff ตัวละคร ที่ตี3ครั้งแล้วบวก ตัวละคร1 damage บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนอาวุธ <coughs> buff มันจะหายไหม หายครับ สมมุติว่าคุณไปตีอยู่แล้วอาวุธมันแตกเว้ย buff สถานะไอ้ที่เป็น3ตี3ครั้งอ่ะ มันหายนะครับ ยกเว้นถ้าคุณเล่นสายหมัดอ่ะ มันก็ยังอยู่แหละ <laughs> อาวุธคุณแตกคุณก็เป็นหมัดเปล่า คุณก็ตีได้ โอเค แต่ ถ้าหากไอ้ buff สถานะหาย แต่ว่าค่า Attack ของตัวละครมันยังคงอยู่นะครับ สมมุติคุณตีไป จนมัน Attack บวก3ของตัวละครอ่ะมันก็จะยังอยู่ถาวรนะครับ ถ้าหากคุณเปลี่ยนอาวุธอ่ะ แต่มันก็จะมีใครอะไรที่มันไปเปลี่ยนอาวุธถ้ามีก็ สุดยอด <laughs> โอเค จุดสนใจคือเราจะได้ mastery นั้นได้ยังไงหนึ่งครับ การโจมตีปกติ ตีทั้งฝ่ายผู้เล่นตรงข้าม หรือตีทั้งพวกสัตว์ป่า ตี1ฮิตก็คือได้บวก1รวมไปถึงการทำอาวุธ วิธีการทำอาวุธกับไอของการ craft ของ EXP อ่ะของ Max Level อ่ะมันต่างกันนะครับ มันแตกต่างกัน อันนี้บวก1บวก2บวก3บวก4อันนี้ 0.5 1 2 แล้วก็4 ถ้าทำอาวุธเขียวก็คือ 0.5 ถ้าเป็นทำอาวุธฟ้าก็คือบวก1ทำอาวุธม่วงก็คือบวก2แล้วก็ทำอาวุธทองก็คือบวก4บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ถ้ายิ่งของ tier ต่ำเราจะได้มาเยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่ครับ มันนับตามจำนวนฮิตนี่ครับโจมตีปกติครับ มันเขียนทับอย่างนี้เลย โจมตีปกติบวก1ไม่ว่าคุณจะเป็นอาวุธ tier อะไร มันก็คือบวก1ฮะมันก็เก็บมาคือบวก1
อืม
และอันนี้ครับจุดสนใจครับ ถ้าหากคุณรอดในแต่ละ wave อะอย่างเช่น wave 1ไป wave 2คุณก็จะได้มาเพิ่มขึ้นอีก 1.5 แล้วก็ถ้าหาก ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่อาจจะยังไม่รู้หรือ กำลังว่าเอ้ยสามารถหาข้อมูลได้จากทางไหนครับ อันนี้ครับก็คือหาได้จากทางสารบัญของเกม Black survival คลิกไปที่สารบัญครับ แล้วก็ไปคลิกไปที่คู่มือ ก็จะมีพวกคู่มือสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็คู่มือของเกมกติกา ของการ เล่นของ Black survival นะครับ ก็คืออันนี้ผมกดของคำว่าค่าประสบการณ์นั่นเอง แล้วก็ บางคนนะครับอาจจะเฮ้ยงงว่าเฮ้ยให้งั้นเราจะต้องตีตลอดเลยหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องตีตลอดนะ เพราะว่า บางทีอ่ะ บางทีเราก็เน้นคับของก็ได้ครับคับของเทีย ทำอาวุธอ่ะมันไม่จำกัดนะ มันไม่จำกัดนะว่าต้องเป็นทำอาวุธนี่นะทำอะไรก็ได้ครับทำคาบอาวุธอะไรก็ได้อะพวกหมวกพวกเสื้อพวกแขนพวกขาพวกเครื่องประดับมันก็รวมหมดนะไม่ใช่พวกอาวุธตี บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอยู่ๆอ่ะ wave 2อ่ะทำไมไปแม่งมาร์ A แล้วอ่ะจะมาร์ A แล้ว A บวกแล้วอันนั้นนะเขาน่าจะตีบ่อย ผมว่าวันนี้บวกตามเปอร์เซ็นต์นี่ด้วยบวก1บวก1 <coughs> คุณดูนะฮะถ้าหากมันเริ่มที่มา7ใช่ป่ะ7 15 15 15 25 25 25 3 36 36 48สรุปคือเขาตีเกือบ40นาทีอ่ะตีประมาณเกือบ30ทีอ่ะไม่ก็40ถ้ารวมก็คือว่าคือทั้งเกมของเขาในการ2 wave อ่ะคือเขาตีเกือบ ทั้งเกมอะนะ ตีเกือบ 40-50 ครั้งอ่ะถึงจะได้มาร์ A ถึงไม่ก็มาร์ A บวกครับถ้ารวมถึงการค้าของด้วยแล้วก็รอดในแต่ละ wave ด้วย ยังไงก็โอเค ยังไงก็ผมขอจบการพูดของการเก็บ mastery เพียงเท่านี้นะโอเคส่วนคลิปต่อไปถ้าหากใครสนใจนะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่องว่าเอ้ย อาวุธเราจะแตกหรือจะร้าวกี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วก็จะมีโอกาสที่จะพังเลยหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะอธิบายเรื่องนี้ด้วยนะครับโอเคอันนี้ผมก็เลยทำคลิปแยกเป็นแต่ละอันดีกว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำของ Max Level แล้วก็การเก็บมาร์ว่าเอ้ยเราเก็บมาร์เท่าไหร่แล้วก็ Max Level เราเก็บได้อย่างไรกัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าได้นะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ